พอดีว่า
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 พอดีว่า พอดีว่า
พอดีว่า
พอดีว่า
พอดีว่า พอดีว่า
พอดีว่า พอดีว่า
เอออันละ
โอเค
วันนี้ก็พอดีว่าวันนี้มันมีอะไรนะไลฟ์พิเศษของ ซี จี เอ็ม แล้วเขาก็ประกาศ
ใช่
มันเป็นไลฟ์พิเศษครบรอบหนึ่งปีของงาน เอ้ย ของการเปิดตัวเชียงใหม่หนึ่งหนึ่งศูนย์หกที่เมย่าบนดาดฟ้า
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนั้นมี พี เอ็ม สองจุดห้า จำได้
ใช่
มันเด้งมาในเฟซเราว่าหนึ่งปีที่แล้วเราไปงานนี้มา แล้วก็เลยเออมั่นใจ
ใช่ครับผม
มั่นใจ
<laughs>
เออข้อนี้คือคือถ้าเกิดว่าภายในหนึ่งปีนี้มีสองซิงเกิลสิใช่ไหมก็คือมีมีหนึ่งศูนย์หกกับเมลอน
อือฮึ
อันนี้ก็คือเป็นซิงเกิลที่สามเขาโดน
ใช่
spoil มาแล้วนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวมาดู
เต็มเฟซเลย
เดี๋ยวมาดูคลิปที่เขาประกาศอะไรสักอย่างกันนะ ก็น่าจะเป็นเหมือนตอนนั้นละมั้งที่ประกาศเมลอนอะ
<laughs> อ่ะฮะ โว้
announcement ก็เหมือนเดิมสไตล์หนังผี
ซี จี เอ็ม
ประกาศของ โฟร์ตี้เอท Group ไทยจะเป็นแนวแนวหนังผี
โหดู ยิ่งใหญ่
อัลบั้มซิงเกิลที่สาม หลังจากนี้ก็จะเป็นอัลบั้มสินะ ให้ครบสามซิงเกิลนะใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยสิบหกเหรอ
เซมบัสสิบหก
สิบหก
ก็สิบหกคนก็คือปกติไง
อือฮึ
ก็ต้องรอลุ้น ตอนนี้มีใครบ้างนะที่ยังไม่ติดอ่ะ มีแชมพูอะไรอย่างงี้มันก็ขอให้ติดละกันเนาะ
อ่าใช่
อิซูริน่าก็ต้องติดปะ
อ่า รุ่นพี่
อืม เอ๊ะ เอาปิ๊ง
โอ้ปิง
ปิ๊งจาก center เพลงรองแล้วมันขึ้นมาเป็นเซมบัสสึ
อือหือ
สีตา
อ้าวซีตา
อ้าวนี่สีตาไม่ได้เป็น
อ้าว
center นั่นเองนะ
อ่าซีตาไม่ใช่ center ดิ
เฮ้ยไม่เกี่ยวเขาอีกแล้วประกาศงี้แล้ว center ประกาศทีหลัง
เหรอ
มามิงไงก็ต้องมีเนาะ
มามิง แต่คันนิ้งอ่ะ
มันเดี๋ยวก็มีไงคนต่อไปนี่แหละเชื่อเรา
<laughs> อ้าวไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ฟอจอ
Fortune Fortune
คุกกี้ พี่ออม
ปีออม ขอปีออมได้ไหม
แต่เขาไม่เอาพี่ออมไว้ต่อจากลีนาแล้วเนาะนี่เรียงตามเลยเรียงเรียงมั่ว
อือฮึ
น้องพิมพ์
น้องพิมพ์
เรียงมั่วมั่วหรือว่าเขามีหลักการวะ
ปีโป้
ตัว พี อย่างเงี้ยเลยอย่างงี้หรือเปล่า ไม่เกี่ยวเพราะว่า
ไม่น่านะ
ออมก็ อ่านีนี่
โอ้
ก็แก๊งอากาศดีก็เกือบครบละเดี๋ยวต้องมีมิวมีปาริมะอีกก็จะครบแองเจิลนี่
โอ้โอ้
เจนฟอร์อยู่ครบ
ครบ
นี่ไงมิว
มิวนี่ไง
ขาดปาริมะ
ปารีมะ ปารีมะ
อ้าวนี่อันนี้น่าก็ center เพลงรองนะก็ขึ้นมาแล้ว
อืม ขึ้นมาละ
แต่เขาต้องมีเพลงรองอยู่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่านี่ไงคานิ้งมาละครบ
อ่า นี่คาริง ครบแก๊ง
อ่าหมดแล้วเหรอพัน
อ๋อ น้องพันธุ์
พันคู่มิว
มาละ มาละ
มาอยู่ โอเค ตอนนี้มีใครที่ยังไม่มีน้องเหมยไปไหนไม
เฮ้
่
ย น้องเหมย first time เซมบัสึ
อ๋อ แชมพูแหละ
ไม่ใช่ปะ
อ้าวเจดาก็ดี
อ้าวเชดา ก็ดีอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแชมพูล่ะ เย
นี่
นี่ไงมาสัก่ที
ชูแพมชูแพม
งั้น แล้ว center ก็คือเป็นน้องเหมยเหรอ
ไม่รู้สิ
หรือ center จะเป็นน้องแชมพู First time First time อะไร
First time
First time Original Song ก็คือเพลงแต่งเอง
อุ้ย เพลงแต่งเองเลยนะ
ชื่อเพลงก็คือ
คือ
น้ำผลไม้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเพลง
น้ำลำไยใช่ไหมอะไรอ่ะ เอาเป็นเพลงช้าเหรอ โอ้เสียงดนตรีล้านนา
เป็นแนวสไตล์แรปได้อยู่นะ
โย <laughs> อย่างเงี้ย มาลิ มาลิเอ้ยแต่มันตอนหลังมันก็มีกีตาร์นะ
อ่ะฮะ ผสมผสานได้ดีอยู่นะ
ทำนองน่าจะหลอนหูอยู่นะแต่แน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 ่
แต่ต่อ
เอ๊ะ center ดิ center ก็คือ
เออ
คือ
ใครอ่ะ
คือแชมพู น้องเหมย สิตาคณิง แองเจิลฟอร์จูน เดาทุกคนนะ <laughs> อ๋อคณิงอ๋อ
<laughs> เดี๋ยว อ๋อ
โอ้โห
น้องผัดไทย
<laughs> ก็เป็นผัดไทยมะลิ
<laughs> อ่าคุณแม่ต้องทำรถรถใหม่แล้วนะ
เออคุณคุณแม่น้องต้องทำรสใหม่อะนะ
ผัดไทยมะลิ
ปกติคนน้องจะเป็นผัดไทยใบตอง
อ่าตอนนี้ต้องไปหาไทยใส่ดอกมะลิแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปกิน
ใช่ <laughs> โอเค
<laughs> มีจบประมาณนี้โอเคอ่ะเรื่องที่ต้องพูดมีอะไรบ้างวะก็คือว่าเป็นซิงเกิลที่สามใช่ไหม
ใช่ครับผม
หลังจากนี้ก็จะต้องเป็นอัลบั้มใช่ไหมถ้าตามสูตรก็จะมีของตัวเองเนาะแต่พูดถึงงั้นคือ
ใช่
เมลอนนี่คือโอเคแล้วใช่ไหมก็คือแบบปิดปิดตำนานเมลอนละ
อ่าปิดปิดตำปิดปิดปิดยอดละ
จะเป็นมะลิแทน
ใช่ตอนนี้จะเป็นมะลิละ
จากผลไม้จะเป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้สักแป๊บเดี๋ยวไปของข้าวของหวานแน่นอน
<laughs> เออ พูดถึงอะไรกันดี เอ่อเอาเซมเบอร์สื่อครั้งแรกแล้วกันเมื่อกี้มีอะไรนะมีเจดากับน้อง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ชูแพมตอนนี้แหละชูแพมที่เราคอยว่าทำไมแชมพูไม่ติดสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าความนิยมอะไรน้องก็มีเพียบพร้อมทุกอย่าง
แชมพู ใช่ครับผม
ก็ติดละโอเคตอนนี้ยังยังเหลือใครไม่ติดบ้างเนี่ยใน
ดี
ซี จี เอ็ม อ่ะ
มีใครบ้างอ่ะ
เคียร่าเคยติดไปหรือยังอ่ะ แต่แต่ว่าเคียร่าหรือวานิชาอะไรเงี้ยก็ไปติดในวาลุตะไปแล้วไง
อ่ะฮะ
ก็ยังโอเคมีผลงานอะไรเงี้ยเนาะ เผลอจะดีกว่าด้วยซ้ำมาเข้าไปติดในวงหลักอะไรเงี้ยนะโอเคก็ประมาณนี้เจดาแชมพูติดแล้วนะครับแล้วก็
อ่ะฮะ
center ของเพลงรองก็ขึ้นมาเป็นเพลงหลักหมด
ใช่
แล้วว่าอย่างเงี้ยเพลงรองน้องเหมย center ว่ะ <laughs> พอน้องเหมยหายไปอ่ะ
<laughs> แต่เพลงรองเขาก็ยังไม่ประกาศนะเราก็ยังไม่รู้นะว่าเพลงรองจะเป็นเพลงที่แบบ original หรือเปล่า
อืมแล้วก็พูดถึง center แล้วกันนะ center ก็น้องคณิงใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้น น้องคณิงในเมลอนก็เป็น center คู่กับสิตาซึ่งก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่าคณิงจะแบบพูดน้อยหน่อยสิตาพูดเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันจะพอดีกันแต่คราวนี้ถ้า
ใช่
center เดี่ยวๆคนเดียวอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็ต้องพัฒนาการพูดต่อไป
skill skill น้องต้องอัพ
อืม
อัปเกรด
ต้องอัปเกรดเพราะอาจจะต้องพูดคนเดียวไง
ใช่ต้องฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ต้องเก็บเวลเก็บเวล
เก็บเวลเก็บเวลแต่ว่าน้องก็คงพัฒนาแหละ
ฟาร์มมังกรฟาร์ม ฟาร์มก็คือจากแรกๆจนถึงเมลอนก็พัฒนาแล้วไงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นต่อมาเนี่ยอืมแล้วสรุปว่าใน
ใช่
ซี จี เอ็ม ก็จะมี center อยู่แค่สองคนอยู่นะในสามซิงเกิลเนาะก็จะมีสิตากับคณิงเนี่ยแหละผัดกันเป็น
ใช่ ถ้าเป็นซิงเกิลหลักนะ
อืม ก็อยากรู้ว่าคนต่อไป
ที่จะขึ้นมา
จะเป็นเออจะเป็นใครบ้างเพราะว่าอย่างพอแบบคือแบบพวกเป็นคณิงก็อ๋อโอเคเพราะว่าความนิยมน้องก็
อ่ะฮะ
top สุดแล้วแหละอะไรเงี้ยในวง
ใช่
ทั้งจากทั้งสองวงเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่า ก็คือไม่แปลกใจที่เป็นเนาะแต่อยากรู้คนต่อไปมากกว่าที่จะพลิกขึ้นมาจะเป็นใครอย่างเงี้ยเออเป็นคันนิ้งก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
ใช่ ที่ขึ้นมาเลยนะ ทุกคนก็ดูมีแววหมดนะ
อืม อย่าเพิ่งเดาเลย <laughs> เดา center เพลงรองก่อน
เดี๋ยวเราไม่ถูกเดี๋ยวโดนด่า
น้องเหมยแน่เลย เออแล้วก็มาพูดถึงเพลง Original Song ก็คือนี่เป็นครั้งแรกของ forty-eight ไทยป่ะที่มี Original Song เป็นเพลงหลักนะ
ที่เป็นเพลงหลักนะ
เออที่เป็นเพลงหลัก
คือคือส่วนใหญ่อะดูอย่างวงรุ่นพี่อะจะเอาเป็นเพลงเป็นเพลงในอัลบั้มอย่างเงี้ย
เพลงเพลงรอง อืม แต่ Original Song จริงๆแล้วอ่ะเราว่ายังไม่มีเลยนะของ บี เอ็น เค อ่ะมันไม่ใช่
ใช่
Original Song นะมันมันเป็นเพลงที่ไปประกอบนู่นประกอบนี่แล้วมายัดมากกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเนี่ยเป็นเพลงที่แต่งมาใน
ใช่
ไอ้ซิงเกิลนี้เลยแล้วก็
อ่ะฮะ
ไม่ได้เป็นมาม่ามิวหรือว่า
<laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะ
แกแลแลแลบอะไรอย่างเงี้ยหรือพลาสติกบายบายอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น เพราะว่าเขาคงจะไม่ได้สปอนเซอร์จากมะลิแน่นอนนะ
ใช่คงไม่มีนม
คงไม่มีมาเฮ้ยหรือว่าเฮ้ย
นม นม
เดี๋ยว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 
กระป๋อง ไม่
ไทยเดนมาร์กกับมะลิมันไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่ ไม่ใช่หรอกมั้ง
มะลิหมายถึงดอกไม้เออ
ไอ้ดอกไม้ดอกไม้ดอกมะลิไง
อ่าอ๋อดอกมะลิอะไร
ช่วงนี้ก็ โอ้ซิงเกิลนี้ก็ใกล้แบบสงกรานต์แล้วนะ
พูดถึงเชียงใหม่นี่ดอกไม้อะไรมันเด่นวะ นึกไม่ออกเนาะดอกไม้
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
เออ เออ ดอกมะลิก็ได้แหละมั้งหรือว่าจะใช้วันแม่ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ไม่น่าเกี่ยวกับวันแม่เนาะมันจะ
ใช่ คิดว่าถ้าถ้าใกล้สุดน่าจะเป็นสงกรานต์
โอ้ แต่
เมษา
อืม
แบบไปเล่นน้ำสงกรานต์ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เพลงมันเหมือนจะเป็นเพลงประมาณจังหวะสบายๆคล้ายๆคิมิวะหน่อยป่ะมันไม่ได้แบบว่าคือไม่น่ามันเท่าเมลอนนะฟังจากเมื่อกี้เนาะ
ดอกมะลิอะ เดี๋ยวก็มีรีมิก
เพลงมะลิ cgm48 สามชาพงพงชึ่ง
รีมิกแน่นอน
เทคมาโฮอะไรเงี้ย คณิงคณิงแดน
แต่ก็ อ่ะฮะ
อืมนั่นแหละแต่ก็ก็น่าจะเป็นเพลงที่
อ่ะฮะ
ถ้าแต่งเองอ่ะก็จะ อ่าตัดเรื่องข้อจำกัดเรื่องแบบว่าเพลงมันจะต้องเป็นเหมือนต้นฉบับอะไรเงี้ยไปก็น่าจะทำได้เต็มที่ก็ลองมาดูความสามารถในการแต่งเพลงของครูเอก
ใช่ ผมเชื่อว่าดีนะ
ก็ต้องดูว่าเป็นยังไง
อ่า
ครูเอ๊ะแต่งอีกแล้วมั้ง
โอ้ ไม่น่าไม่น่ารอด
เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะโอเคอันนี้ก็คงมานี่ไหมครบถ้วนไหม
คงน่าจะมีเท่านี้นะ
แล้วก็เรารอดูชุดเซม
ใช่ว่าจะเป็นชุดยังไงเพราะอันนี้ก็ยังเป็นชุด
โอเค กับซิงเกิลที่สามเพลงผัดไทยเอ้ย
เฮ้ยมาลิ
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
โอเคประมาณนี้แหละครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ